สวัสดีครับ
เวลาเจียวเนี่ยสอนเลย
สาธิต
เพื่อให้มันมันออก
เสาอากาศดิจิตอล
อ่า
สำหรับทีวีที่มีดิจิตอลในตัว
ได้ครับคือเวลาผัดเผ็ดเนี่ยท่านผู้ชมจะรู้ว่า
ซื้อมา
มีนี่เลย
ยังไม่สามารถรับภาพได้ถ้าไม่มีเสาอากาศนะครับ
ถ้าเห็นดำๆ ต้นหอม
ไข่ดำ
ทีวีดิจิตอลที่มีภาครับในตัว
อันนี้ ท่าน ดูนะ
ค่ะ
เราจะต้องใช้เสาอากาศแบบ
ที่สักประมาณสัก
กี่เม็ดคะนับไหม
ภายในหรือภายนอก
10 เม็ด
ถ้าภายนอกก็ต้องไปติดตั้งบนหลังคาบ้าน
เดี๋ยวจะ
อย่าบอกนะว่าใช้ดอกกะเพรา
แต่ถ้าเป็นเสาอากาศ
เย่
นี่ดอกกะเพราบ้านด้วยนะ
ภายในบ้านเราสามารถวางข้างๆทีวี
ดอกกะเพราไทยอ่ะ
ยังไม่พอครับ
และเสียบ
อันนี้ดอกผักชีเลย
ปลั๊กไฟ เสียบสายสัญญาณเข้าด้านหลังทีวี
ดอกผักชีฝรั่งหรือใบผักชีฝรั่ง
โอ้ยเขียวเนี่ยแสดงความเผ็ดเดือดมาก
ก็จะทำให้ทีวีดิจิตอลของเรารับภาพ
เวลาหยิบระวังกัดมือนะ
ชัดเจนระบบ HD ได้ 30 กว่าช่องนะครับ
เป็นคนน่ารักเลยครับเป็นหนามนะฮะตัวนี้ อันนี้ใส่ไป
สนใจสามารถสั่งซื้อได้
สองอย่างแล้วนะครับ
เสาอากาศดิจิตอล
สุดท้าย
ภายในอาคารยี่ห้อ Ross
อย่างละหนึ่งช้อน
ใช้งานง่ายสะดวก และกระทัดรัด ไม่เปลืองพื้นที่ทำให้ทีวีดิจิตอลรับภาพชัด
แบบเผ็ด แบบพริกสดกับพริกแห้ง
ใช่
ขึ้น
เราใช้